หมดแล้ว วนสามรอบแล้วเข้าเตาเผาเลย อ่าครับวันนี้เราก็ได้มาถึงอ่าที่วัดอ่าทุ่งอ่าเศรษฐีแล้วนะครับ ทุ่งทุ่งอะไรวะ ทุ่งเสรีป่ะ
ทุ่งเสรี
<laughs> อ่าพูดผิดครับทุ่งเสรีครับที่รามคำแหงครับอ่าวันนี้เราจะมาทำอะไรกันอ่าจะมาทำ มาวัดมาทำอะไร วันนี้เดี๋ยวคอยดูกันครับ
โอเค
นะครับ
โปรโมทวัดด้วยแต่หลักๆคือเราอยากจะให้ชาวพุทธศาสนา
ก็เดี๋ยวมา
ศาสนิกชนที่นับถือศาสนาเนี่ย ศาสนาพุทธเนี่ยว่าการที่ว่าเรามาวัดเนี่ยมันไม่จำเป็นเฉพาะว่าจะมานั่งถือศีลภาวนา
ผู้ช่วยเจ้าอาวาส
อ๋อกราบกราบหลวงพ่อครับหลวงพี่กราบนมัสการครับ ครับวันนี้วันนี้จะมาบำเพ็ญประโยชน์ในพระพุทธ
หลวงพ่อไปกับหลวงพุกค่ะ ไปหาแม่หลวงพุก ไม่ได้เขาพูด
ทำความสะอาดตรงศาลาศักดิ์สิทธิ์ก่อน
เออได้ทำทำ
ทำความสะอาดพระพุทธรูปเหมือนกับเอ่อ
วางแล้ว
พระพุทธศาสนาเอ่อ
ทำทางนี้ไปก่อน
ทำตรงนี้ ตรงนี้ก่อนครับผมก็จะมีเราจะปัด
ตามที่เท้ามา
ปัดฝุ่น แล้วก็เช็ดเช็ดเสร็จแล้วก็พื้นเนี่ยเราก็จะกวาดเสร็จแล้วก็ถูอีกทีนึง ครับผมหลวงตาจิตทีนี้อุปกรณ์ก็อยู่ตรงห้องน้ำเดี๋ยวผมจะพาผู้กำกับเบิร์ตเนี่ยไปดูห้องน้ำที่ ยังไม่มีเวรทำความสะอาด ซึ่งมันมี
ตรงไหน
ตรงนี้
ผู้หญิงผู้ชาย
ใช่
มีแปดเก้าห้อง
มีแปดเก้าห้องสวยสบายเลยผมจะซักคนเดียวเลยผมจะทำความสะอาดคนเดียวเลยครับหลวงตาจิตครับ ครับแข็งแรงอยู่ครับผม พอดีคุณแม่คุณแม่แม่ยายกับคุณภรรยาเขาบอกว่าให้มาบำบำเพ็ญประโยชน์กับพระพุทธศาสนา
อ่าตอนนี้ก็มามาถึงนะครับเตรียมอุปกรณ์เตรียมไม้กวาด เตรียมถังเตรียมผ้าเพื่อถึงไงครับที่มา
ครับก็จะเป็นชาวพุทธนะครับมาทำความสะอาดบำเพ็ญประโยชน์ให้กับทางวัดนะครับให้กับ พระพุทธศาสนาครับรู้สึก ประทับใจ
มีความตั้งใจอะไรครับที่มาในวันนี้
ครับก็หลักๆเลยก็คือก่อนที่ว่าเราจะมาเจริญสติภาวนานะครับเราก็มาสถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์ก่อนเพื่อที่จะทำความเคารพแล้วก็ทำความสะอาด
ครับนี่นี่เป็นสถานที่นะครับที่เรามาถึงแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่นะครับขออนุญาตเตรียมของอะไรแป๊บๆนึงนะครับ
จากหลวงพ่อเสร็จแล้วนะครับเราจะมาทำความสะอาดที่นี่เลยศาลาศักดิ์สิทธิ์นะครับก็จะมีพระพุทธรูปเหมือนนะครับผมหลวงพ่อเกจิอาจารย์ดังๆนะครับรวมทั้งกษัตริย์นะครับผมนะเป็นกษัตริย์รัชกาลนะครับ รัชกาลที่ห้า
วิทยาผล
รัชกาลที่เก้า แล้วก็กษัตริย์ของเราในอดีตด้วยนะครับผม
แป๊บนึง
ก็จะมี หลวงปู่สุขนะครับมีหลวงปู่ปวนนะ นี่หลวงพ่อเงินนะครับ
แป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวพูดก่อน
สมเด็จพระพุทธจารย์โตหลวงปู่ทวดนะครับผมก็จะมีพระพุทธรูปนะครับเป็นพระพุทธรูปให้สำหรับ
ถ่ายถ่าย
ชาวพุทธศาสนานะครับได้กราบไหว้นะครับขอพงขอพรนะอันนี้เราจะเห็นได้นะครับว่า เป็นสถานที่เปิดเนี่ยก็จะมีฝุ่นนะครับเดี๋ยววันนี้ผมนะครับทีมงานเนี่ยก็จะมาปัดนะฮะปัดกวาดเช็ดถูให้สะอาดเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะอ่าไล่มาเลยตรงนี้นะครับผมก็จะมีพระพุทธรูปนะครับปางต่างๆนะนะครับเป็นปางห้ามญาติปางนอนปางประทานพรนะครับผมรวมทั้งนี่ครับกษัตริย์สมัยนี่กรุงศรีอยุธยานะครับผมรวมทั้งนี่นะครับ หลวงปู่มั่นหลวงปู่ทองหลวงปู่คงหลวงปู่เงินนะครับนี่เป็นพระพุทธรูปเหมือนนะครับผมสำหรับอาจารย์เกจิอาจารย์ดังๆสมัยก่อนมีสมเด็จพระพุทธจารย์โตนี่นะครับแล้วก็จะมีนี่ครับเป็นพวกตู้บริจาคทำบุญมี นี่นะครับเป็นพระแก้วมรกตนะครับเป็นองค์จำลองขึ้นมานะครับนี่แล้วก็จะเป็น พระพุทธนะครับพระพุทธรูปนะเป็นปางต่างๆนี้นะครับผม มีปางต่างๆเดี๋ยวเราจะมาทำความสะอาดกันนะครับเดี๋ยวเราหลังจากทำความสะอาดแล้วเดี๋ยวเรามาดูครับว่ามันจะเปลี่ยนไปแค่ไหนครับผม คอยติดตามครับ
เริ่มเริ่มครับผมก็ตอนนี้ก็อ่ะแต่งชุดนะครับอ่ะไวๆหน่อยฟัดฟรัดหน่อยฟรุดฟรัดฟรุดฟรัดให้หมดนี่หน่อย
สบายสบาย
ก็จะเริ่มจากการทำความสะอาดก็ แนะนำให้หยิบหยิบหยิบออกมาก่อนไม่เป็นไรแล้วนะอ่ะแนะนำให้หยิบพวกอ่าอ่าดอกไม้อะไรที่วางอยู่
ครับ อืม
ก็จะได้นี่
ครับ
แต่ไม่ต้องถอดเสื้อนะ ไม่ต้องนะ
เฮ้ยถอดทำไมไม่ได้
อ่า
ถอดไม่ได้หรอกนะ
ขึ้นขึ้นขึ้นไปข้างบนเลยขึ้นไปข้างบนเลยเดี๋ยวเดี๋ยวหยิบอะไรให้เหยียบตรงพื้นฐานเลยนะอืม
ได้ ได้
อันนี้คือหลวงพ่อทันใจเนาะเราเริ่มเป็นอ่าองค์แรก เป็นองค์ประธานองค์แรกนะครับอ่าสาธุสาธุอ่าหมดทุกข์หมดโศกหมดโทษหมดภัยนะครับอ่าสาธุขอขมาทุกท่าน มีความตั้งใจจะมาทำความสะอาดนะครับไม่ได้มีความจะมาลบหลู่หรือประมาณใด นะครับเราจะทำความสะอาดทุกองค์เลยนะครับ อ่าเริ่มกันเลยนะอ่า อ่าถ้าเชิงอย่างนี้ เอาเอาผ้าเตรียมพร้อมเลยไหม
ผ้าเตรียมไว้แล้วครับขอปัดก่อนนะ
อ่า
ปัดทำความสะอาดครับ
คือผมแนะนำให้ทำทีละองค์นะไม่ไม่ต้องขึ้นบ่อยเข้าใจไหมทำให้เสร็จทีละองค์นะไม่ใช่ปัดองค์นี้แล้วไปปัดองค์อื่นปุ๊บเดี๋ยวมันจะไปประมาณ
ไม่เสร็จเนาะ
อ่าคือผมบอกให้ขึ้นไปข้างบนฐานเลยนะให้เหยียบไปจะได้สะดวกนะขึ้นเหยียบไปเลยจะได้วนด้านข้างหรือรอบได้สะดวกสบายอ่าขอเข้ามานะครับอืมเอาความสะอาดนะตรงข้างหลังตรงไหล่ตรงไหล่ตรงอะไรควรจะอยู่เยอะอะไรเลย อ่า เดินอ้อมมาเดินเดินมาฝั่งนู้น อ้อมเหยียบหัวไม่แตะจริงจริงแล้ว ไม่เป็นไรนะของมา อาม่าเป็นอาม่าเป็นผู้อ่า ไม่ถามของอาม่านะ อ่าผมได้นะก็จะประมาณนี้จะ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 ให้ทั่วก่อนนะอ่าเดี๋ยวก็ เช็คมาจะเช็คก่อนให้ปัดฝุ่นพูดผิดนะอ่าฝุ่นเยอะไปหน่อย
ที่มีที่เราเลือกนะครับที่เราเอง เนี่ย ก็มีวิธีการอยู่มีอ่า ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร วางไว้ก่อนไม่มีเจตนาอะไรแน่เดี๋ยวเช็คทุกคนขึ้นไป เอาผมไม่เหมือนฝั่งนี้ก่อน
วางไว้ตรงนี้ก็ดีนะนี่
วางไง
วางไว้ตรงนี้นี่ ผมไหว ผมไหวสูงนะ
ทีนี้นะเราดูนะครับแต่เออต้องเข้าใจนะว่าเรามีความตั้งใจอะไรเราจะทำงานสะดวกครับเราเข้าใจนะ ต้องแยกแยะให้ออกนะครับแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องถ้ามันทำให้ช้าก็ก็ตัดออกไปครับ
นี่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 เขาขึ้นไปนี่คุณนะ
ไม่เป็นไรต้องตัดใหม่ ทำอะไรกลัวนู่นกลัวนี่นะครับไม่เกิดหรอกครับที่นี้ผมบอกให้ อ่า ทำให้มันว่องไว ให้มันดีนะครับ ทำอะไรกลัวครับ
เดินตามเดินตามได้ไหม ฮะ อะไรนะ
ผู้บริหารร้าน
อะไร
เอา เดี๋ยว ดูกันเอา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 
ได้มาเลย ได้มาเลย กี่โมง กี่โมง
ตอนนี้ก็ ใกล้เสร็จแล้วนะครับก็แต่ข้างบนละเหลือแค่ข้างล่างละเดี๋ยวก็ บนนี้เดียวนะครับไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ได้
ใส่มือใส่ เราจับต้องสิกับทีหลังเราลองเอาไหมฮะแล้วเนี่ยระบบจีวรเนี่ยจีวรท่านเนี่ยทำไม่ได้ไม่ได้ มันแค่กันไม่ได้ใส่แล้วเปลี่ยนเลยไม่เอาทำปฏิกิริยาเลย สีร่อง เราแค่ปักนี้ไม่ได้สะบัดสะบัดเออไม่ลดอะไรกลุ่มเฉย เนี่ยอ่านเลย ถึงมันจะถูกหรือมันจะผิดถึงว่าจะไม่ติดแต่ก็คือไปทำถึงที่แล้ว เข้าใจไหมพี่น้อง นี่คือที่แก้ไป มันจะที่ที่แก้ไปดูดูอย่างแก้ครับอย่างแก้ครับ โอ้ยรถว่ามันต้องมาที่วันนี้ต้องทำอะไร ว่าดูเนี่ย นี่ไว้คงกับแก้เข้ามาเลย ผมให้ตำแหน่งให้นะผมให้ตำแหน่งปุ๊บนี่มันใหญ่นะคุณกับ จริงๆแล้วมันนี่แบ็คเตะมีอะไรกัน ตั้งใจแบบดูที่วัน เราก็จีวร นี่ใส่เสื้อใส่เสื้อกัน เออ
บ่นทำไมฮะจะบ่นทำไมทำทำไป
เฮ้ย เฮ้ยโอ้โห
ทำไปทำไป
เฮ้ยเดี๋ยวเล่นตีเผลอดิโอ้เอาซะเอาซะเต้นกระตุกเลย
เอาทำไปเร็ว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  รีบๆก่อน
เฮ้ย
ทำให้มันว่องไวนะ ก็เป็น ขั้นตอนกับไอ้สุดท้ายแล้วของ อ่าหนึ่งองค์อยู่นะครับวันนี้ก็คือคาดการผิดทีแรกเราคิดว่าจะ ทำทั้งหมดเลยแต่พอดูแล้วถึงอ่าคราบที่ สกปรกที่ฝังมานานแล้วก็ใช้อ่าพิถีพิถันนิดนึงทำทำอะไรสักอย่างก็ทำให้มันดีๆนะครับก็เลยต้อง วันนี้เนื่องจากติดภารกิจอื่นด้วยก็ขอให้ หนึ่งองค์ก่อนนะครับขอขอหลวงพ่อทองทันใจไปก่อนซึ่งซึ่งเป็นพระประธานทำให้ก่อนหนึ่งองค์นะครับ แต่คือจะมาทำอีกแน่นอนนะครับที่เหลือคือสัญญาแล้วตอนพูดที่แรกว่าทำให้หมดนะครับ ใช่ไหมครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมไปทำงานนะแต่เดี๋ยวโอ๊ตมาทำ ใช่ไหมโอ๊ต
ใช่
อ่ะมองหันหน้ามองสิใช่ใช่ใช่อะไร
ใช่ครับ
โอ๊ตอะไรนะโอ๊ตโอ๊ตฉายาอะไรนะ
โอ้ไข่ดันครับ
อ่าไข่ด้าน
เอาใครด้าใครใคร
นะ พูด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 เป็นเหมือน
โอ๊ตใครด้าน
ไม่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  no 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 พูดเป็นภาษาญี่ปุ่นหน่อยไข่ดะไข่ดะ
โอ๊ตใครด้าน
โอ๊ตไข่ดะอ่า
โอ๊ตใครด้าน
เย็ดแค่โคตรเท่เลยโอ๊ตไข่ด้า อ่ะเร็วๆๆมันจะมาหอบไหม ก็ตอนนี้ก็คือว่าที่ขูดอยู่คือคราบของเทียน
เทียนน้ำตาเทียน
ฮะเทียนร้องไห้เหรอน้ำตา
น้ำตาเทียน ขี้เทียนขี้
น้ำตาอ่ะสรุปเป็นน้ำตาหรือขี้กันแน่
ขี้เทียน
ขี้เทียนเนาะอุจจาระนะอุจจาระเทียน ใช้คำสุภาพหน่อยนะครับ
เมื่อกี้เผลอ โดนมดไปตัวนึงไม่เป็นไรเอา เอาเป็นว่าอุเบกขาไป
มดตายด้วย พาไปนู่นเดี๋ยวเมน
เอ่ออโหสิกรรมให้ด้วยแล้วก็เดี๋ยวจะ
เมนเมนอยู่นู่นพาพามดไปเผาดิ
เดี๋ยวจะเอ่อแผ่เมตตาไปให้เอออ่ะถือว่าท่านมาเกิดใหม่เป็นคนมาขอ นะมาขอเกิดใหม่เป็นคนเด้อ
ถ้าถ้าถ้าเลือกได้ขอให้ชีวิตนั้นเป็นชีวิตมึงนะแล้วให้มดมีชีวิตรอดดีกว่านะ
เอา อืม
<laughs> ไม่หา ไม่หาครับ ก็ตอนนี้ก็อ่าพอดีติดธุระนะครับก็มาดูการตอนนี้เป็นองค์อื่นที่ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับ ความสะอาดครับผมก็ยังมีองค์มีคราบสกปรกอยู่เยอะอยู่ ส่วนองค์นี้พระประธานหลวงพ่อทันใจก็ได้ทำความสะอาดไปแล้วก็อย่างที่เห็นนะครับ ก็ตั้งใจทำนิดนึงก็ สวยงามครับ ของอารามเลยครับ สะอาดมากเลยนะครับ ก่อนเลยเป็นไงครับความรู้สึกวันนี้โอ๊ต
โอ้วันนี้อิ่มอิ่มอิ่มรู้สึกอิ่มบุญเลยครับอิ่มบุญนะ
อิ่มบุญนะโอเคนะ
อิ่มบุญครับอิ่มบุญ
ก็วันนี้เราคง เราคงได้แค่องค์ประธานองค์เดียวนะโอ๊ตเนาะ
ครับวันนี้
ก็ ก็ขอปิดคลิปแค่นี้ก่อนนะก็เดี๋ยว พรุ่งนี้โอ๊ตจะมาทำต่อก็จะมี ภาคต่อนะครับเป็นองค์อื่นนะโอ๊ตรับปากแล้วนะโอ๊ตต้องมาทำนะครับนะ
รับปาก รับปากครับรับปาก
โอเคโอ๊ต bye bye ก่อนอ่า
บ๊ายบายครับ
ก่อน bye bye ครับสวัสดีครับ bye bye ครับ เจอกันครับ